สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The J and J Story ค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้กำลังออกมาข้างนอกนะคะ So where are we going right now, babe?
We are going to Bradford Beach off of Lake Michigan.
ก็กำลังจะไปเดินเล่นกันที่ทะเลสาบมิชิแกนนะคะ ทะเลสาบมิชิแกนเนี่ยเป็นทะเลสาบที่เอ่อใหญ่ที่สุด คือมันมีหลายทะเลสาบแหละที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลไอทะเลสาบมิชิแกนนี่ก็เป็นหนึ่งในทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา Babe, I think your face is so bright. ก็เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูด้วยนะคะว่าเออบ้านเมืองที่นี่เขาเป็นยังไงกันนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศที่นี่แล้วก็การที่จะไปทะเลสาบมิชิแกนเนี่ยจะผ่าน downtown ด้วยแล้วก็จะได้เห็น downtown ด้วยเนาะว่า downtown ที่นี่เเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาแวะที่จุดชมวิวนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะ แล้วก็มองไปจะเห็นทะเลสาบด้วยค่ะ
We just stopped at a viewpoint to get a view of the beach in the background. Yeah, it's Lake Michigan. You can kind of see where the sandbar is and then where it goes to deeper water. So next stop, we're gonna go ahead and go actually to Bradford Beach and take some videos over there. So we'll see.
อากาศดีก็คือวันนี้ไม่ค่อยหนาวมากแล้วก็มีแดดนะคะ ก็ได้เห็นวิวสวยๆกันไปเลย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไปไปหาที่จอดรถแล้วก็ลงไปเดินที่ชายหาดนะคะ แล้วก็จะได้ไปดูว่าตรงชายหาดนั้นมีอะไรกันบ้าง โอเคค่ะ ก็ไปที่ชายหาดมาแล้วนะคะ แต่ว่าที่จอดรถไม่เปิดให้จอดเราก็เลยขับผ่านมาเลย แต่เรามาหยุดที่ท่าเรือมิลวอกกี้แทนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเดินดูแถวนี้กันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว
Here it is. Good.
Yeah, so beautiful day.
ตอนนี้ก็ ลงมาเดินที่เอ่อท่าเรือมิลวอกกี้นะคะ ท่าเรือมิลวอกกี้ที่ทะเลสาบมิชิแกน เนี่ยสีสวยมากเลยนะ เห็นแดดดีๆอย่างนี้แต่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ อากาศตอนนี้ประมาณ แปด องศา แต่ว่ามันมีลมแล้วก็ หนาวมาก แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ มันยังพอแบบว่า ไหวอยู่ มีแดด แล้วก็ดูตรง ท่าเรือนี่คือยาวไกลมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปจนสุดเลยนะคะ ไปดูว่าเออจนถึงสุดแล้วเราจะเห็นอะไรบ้าง
โอเคค่ะ วันนี้จอยขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ